ใหม่ มันขยับโยเมืองใต้เนี่ยมันปั่นไฟไหม้ <laughs> ครับช่วงนี้มันเริ่มมีใบไม้ร่วง โดยเฉพาะใบต้นพวงหรือใบตองตึงนะครับ
ไม่ต้องตึงครับ
ครับ แล้วก็ ที่มาเก็บนี่เอาเก็บไปทำอะไรบ้างครับ
ไปทำที่แปลงสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อ ที่เขาคุมแปลงสตรอเบอรี่
ครับ ครับ
เขาขายยังไงฮะถ้าทำสำเร็จไปแล้ว
ถ้าสำเร็จนี่ก็ประมาณ100ก็160 บาทครับ
100 ต่อ 160 บาทคือ100
ครับ
แผ่นใน160 บาท
ครับ
แล้วอีกอย่างที่ว่าเอามุงหลังคานะครับ แบบนั้นเท่าไหร่
อ๋ออันนั้นได้ประมาณ500 บาทครับ
อ๋อ 100 ต่อ 500
ถ้าสองใบนะ ครับ ถ้าสองใบ
อ๋อ แล้วก็ มีรายได้ดีไหมครับ เก็บตองแล้วก็มาไพ
บางครั้งก็ไล่หลีบางครั้งก็ไม่ไล่หลีเท่าไหร่ครับ
มันเกิดจากอะไรบ้างครับ
มันถ้ามันมาหงเยอะครับ
อ๋อ อยู่ที่การร่วงของใบไม้
ครับ ถ้าทาง เขาแรงมาก็มันเก็บก็ไม่ไล่แดดมันร้อน <laughs> ต้องไปมือเจ้ามือเจ้าหน่อยครับ
อ๋อแดดร้อนนะ ครับ แล้วถ้ามันมีการเผานี่มันดีไหมครับ หรือว่าไม่ดี
ไม่หลีครับ <laughs> ครับ
ไม่อยากให้เผาเนาะถ้าเผาแล้วใบไม้เราเก็บไม่ได้ใช่ไหมครับ
เออ ไม่ไรครับ <laughs> ถ้าเผาก็ไม่มีละ
อ๋อ ครับ ขอบคุณ